โดยนายชารินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่สายโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะก็มีการรายงานผลการดำเนินงานการรายงานปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าขณะนี้น้ำแม่น้ำสายอยู่ในระดับปกติกรมการทหารช่างได้อุดรอยรั่วที่ทำให้น้ำเข้าชุมชนทั้ง2จุดได้เรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึงมีการเสริมแนวป้องกันสูงขึ้นกว่าเดิมติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งเครื่องสูบน้ำของกรมการทหารช่างปภ.อบจ.ที่กำลังเสริมเข้ามาขณะเดียวกันในพื้นที่ได้กระจายกำลังพลของมทบ.37 และอส.เข้าไปช่วยเหลือประชาชนทั้งน้ำแล้วก็ดินโคลนที่เข้าไปยังบ้านเรือนของประชาชนส่วนประปาได้มีการเดินเครื่องจ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะกิจที่อำเภอแม่สายดูแลทุกด้านโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยแล้วก็ขอให้มีการเตือนภัยผ่านช่องทางต่างๆทั้งรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่และให้เปิดหอกระจายข่าวไม่ว่าจะเกิดเหตุกี่โมงเช่นตี 2ตี 3ก็ต้องเปิดแจ้งเตือนประชาชนทันทีเพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ
โดยก่อนที่จะมีการประชุมนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยท่านก็ลงไปดูพื้นที่นะครับไปติดตามการเร่งเสริมแนวป้องกันน้ำท่วมแม่สายแล้วก็ไปให้กำลังใจสอบถามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ประสบภัยเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยที่อำเภอแม่สายนะครับได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการกลางเพื่อบูรณาการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้เป็นระบบและมีประสิทธิภาพพร้อมกับเตรียมศูนย์อพยพรองรับผู้ประสบภัยไว้ 4 แห่งด้วยกันนะครับแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สายเทศบาลตำบลแม่สายวัดพรหมวิหารและก็ที่สุดท้ายคือที่โรงเรียนเทศบาล1นะครับ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงติดตามสถานการณ์สารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำกกอย่างใกล้ชิดด้วยแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาซึ่งยืนยันออกมาแล้วนะครับว่ายังสามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ในระดับปลอดภัยแต่ประชาชนเองก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มหรือว่าสัมผัสน้ำโดยตรงและเพิ่มความระมัดระวังในช่วงสถานการณ์ที่ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินี้ครับ
ขณะที่กำลังพลจากกรมการทหารช่างกองทัพบกระดมกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ลงพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปช่วยกันตักเศษขยะเศษไม้แล้วก็ต้นไม้ที่ลอยมากับน้ำในแม่น้ำสายแล้วก็ติดค้างอยู่บริเวณตอม่อสะพานนะคะเพื่อที่จะช่วยกันเปิดทางระบายน้ำให้น้ำเนี่ยไหลสะดวกมากยิ่งขึ้นรวมทั้งใช้รถแบ็คโฮยกกระสอบทรายบิ๊กแบ็กมาสร้างพนังกั้นน้ำเพิ่มเติมในหลายจุดปิดรูรั่วและป้องกันไม่ให้น้ำทะเลไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมตัวเมืองชั้นในเพิ่มขึ้นค่ะขณะเดียวกันกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมกับอำเภอแม่สายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำกำลังพลเข้าฟื้นฟูพื้นที่ชุมชนบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบ้านเหมืองแดงทั้งนำดินโคลนที่ไหลมากับน้ำท่วมออกจากตัวบ้านช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นไว้บนที่สูงแล้วก็ช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ติดเตียงออกนอกพื้นที่ด้วยนะคะนี่ก็คือเหล่าพี่ๆทหารนะคะช่วยกันเข้าไปกวาดโคลนออกมาจากบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนช่วยกันยกของขึ้นที่สูงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเกาะติดน้ำท่วมเชียงรายกับกรมประชาสัมพันธ์ได้ในหลากหลายช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter X YouTube สถานีโทรทัศน์ NBT 2 HD NBT North และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891นะคะแล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงรายสวทเชียงราย 95.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะนี่ก็เป็นการรวบรวมข่าวสารที่เกี่ยวกับน้ำท่วมที่แม่สายเชียงรายมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทุกช่องทางของเราของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ครับ หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จุดเองก็เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยซ้ำซ้อนด้วยนะครับ ปีที่แล้วก็โดนอย่างที่บ้านไม้ลุงขนเนี่ยที่เราอ่านกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วก็โดนเช่นเดียวกัน